หยาดเพชรจากฟ้า ไม่อาจเทียมค่าพระคุณ ที่ครูเมตตาและการุณ คุณท่านท่วมฟ้า ท่านคอยพร่ำสอน ด้วยความรักและเมตตา ให้ศิษย์ร่ำเรียนทุกวิชา ด้วยใจหวังดี กี่หนาวกี่ฝน อดทนไม่ร้างแรมไกล ท่านสั่งสอนศิษย์ด้วยดวงใจ ครูไม่ถอยหนี กราบครูแทบเท้า ปิติใจล้นฤดี ด้วยศิษย์ซาบซึ้งพระคุณมีมากมายของครู ซาบซึ้งคำสอน ที่ครูคอยพร่ำย้ำเตือน จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน จดจำเอาไว้ ถ้อยคำครูสอน กลั่นจากรักแท้กลางใจ เพียงอยากให้เราก้าวเดินไป ได้ดีแสนนาน มอบใจเรียงร้อย แด่ครูด้วยรักอาลัย ลงที่กลางใจ ตามครู